ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง LELEMON Gaming TV อีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำภารกิจเลี้ยงลูกแฝดจ้า โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้อง พาเราจะ ดูสิ คุณแม่ กว่าจะเป็นคุณแม่ได้เราก็ต้องพูดให้ชัดก่อนนะทุกคน คือวันนี้เราจะมาทำภารกิจเลี้ยงลูกแฝดเด้อ แล้วก็ ลูกเรากำลังหิวแล้วอ่ะทุกคนตอนเนี้ย แล้วก็จะทำอาหารให้คุณลูกของเรานะ โอเค เราจะทำ ข้าวผัดกะเพราแล้วกัน ลูกๆ อิ่มหรือยังจ๊ะ ทำไมไม่กินละอีกคนหนึ่งอ่ะ โอเค ทุกคนตั้งชื่อ ลูกแฝดของเราสองคนนะว่าจะชื่ออะไรดี ขอเอาเป็นมอมาแล้วกัน ชื่อแบบแนวญี่ปุ่นนะ ใครที่แบบคิดออกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเลยนะจ๊ะ โอเค แล้วก็จะส่งลูกของเรานอนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนชุดก่อนเพื่อแบบ แยกว่าใครเป็นใคร เพราะว่าหน้าเหมือนกันมาก <laughs> โอเค ลูกๆนอนแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะแบบไปดู Netflix ไปดูหนังดีกว่า โอเค ลูกของเราก็กำลังนอนกันแบบน่ารักน่ารักเลยอ่ะ โอ้โห อุ๊ย หนังเรื่องนี้สนุกอ่ะ ดูเรื่องไหนดีนะ เมื่อกี้ก็จบไปแล้ว โอ้โห ตื่นอีกแล้วเหรอเนี่ย เอาไงดีเนี่ย การเป็นแม่คนนี้มันแบบ เฮ้ย ฉันจะด่าลูกก็ไม่ได้ เพราะเขาคือลูกของเรา ไม่เป็นไรทุกคน เราต้อง ลูกของเรากำลังหิวนม งั้นนายอ่ะ ฝากดูลูกของฉันด้วยนะ ฉันจะไปซื้อนมให้ลูกฉันเนี่ย โอเคทุกคนเราก็มาซื้อนมให้ลูกของเราแล้ว เพราะว่า คือลูกของเราหิวมากตอนนี้ และเราก็ไม่ได้ซื้อนมไปไว้ที่บ้าน มา แม่ค้าคะ คือมีนมไหมคะ ตอนนี้ไม่มีกัน ไม่มีเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวเชิญไปที่ฟาร์มเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน มันจะมีไหม เผื่อแม่ค้าคือ แบบเก็บไว้ไปให้ลูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คิดการไกลไปก่อน ไม่มีจริงๆด้วยอ่ะ งั้นเชิญคุณลูกค้าไปที่ฟาร์มเลยจ้า มีเยอะมาก โอเคค่ะ คุณแม่ค้า เฮ้ย ไปฟาร์มเลยเหรอเนี่ย แล้วฉันจะไปไงเนี่ย รถก็ไม่มี สงสัยก็ต้องเดินไปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคทุกคนเราก็จะเดินไปที่ฟาร์มกันนะ แล้วว่าอีกประมาณ5ล้านเมตรน่ะ <laughs> เกินไปไหม5ล้านเมตร ใครจะไป ไหวเนี่ย โอเคทุกคนเราก็มาถึงที่ฟาร์มแล้ว เนี่ยเหรอฟาร์มนม ล้างอย่างกับ เป็นฟาร์มผีเลยอะ แต่บรรยากาศก็ดีนะ เดี๋ยวฉันจะเอาวันหลังฉันจะเอาลูกฉันอะ มันที่นี่แล้วกัน เฮ้ยมีที่กินเนื้อย่างด้วย งั้นขอพักกินสักนิดนึงคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ่ะ หยิบผิดอันจ้าไปกินชีสเฉย <laughs> อร่อยจังเลยอ่ะ แล้วเธอจะเอากระเป๋าเธอไปย่างทำไมล่ะ โอ้โห ขายขำมาก อ่ะทุกคน อุ๊ย นมอร่อยมาก ลูกฉันน่ะ ต้องได้กินนมแบบนี้สิ ถึง โอ้โห มา ฉันต้องกลับอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาจ่ายเงินเขาละกัน เจ้าของฟาร์มก็ไม่อยู่ เหมือน โอเคทุกคนเราก็มาถึงบ้านแล้วเย่ คือกว่าจะถึงก็คือประมาณ 1,000 เมตร ใช่ แล้วลูกเรากำลังหิวเลยเห็นไหมเนี่ย เราขอแบบ รีบเอานมไปให้ลูกเรากินก่อนนะทุกคน คือ ไม่ไหวแล้ว หิวอ่ะแม่หิวจังเลยแม่ โอ้โห ลูกเรา พูดได้ด้วยนะทุกคน เพิ่ง1เดือน ได้จ้ะลูก เดี๋ยวแม่ จะเอานมให้กินนะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคทุกคนเราก็ให้นมลูกไปแล้ว ลูกของเราก็นอนนะจ๊ะ เราก็จะไปนอนเหมือนลูกเรานั่นเอง เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะ ทั้งไปซื้อนม ทั้งคือแบบ โอ้ งั้นนายไปเฝ้าลูกฉันให้หน่อยนะ อยู่ตรงนี้แหละ ฉันขอไปนอนก่อน โอเคไหม โอเคครับ โอเค งั้นก็ดี ฉันจะไปนอนแล้ว ไม่ไหวแล้วช่วงนี้ การมีเป็นแม่คนนี้มันลำบากจริง
2,000 years later.
เฮ้ย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ฮะ 4 โมงเลยเหรอเนี่ย ยังไม่ได้ทำอาหารให้ลูกฉันเลย อีกอย่างต้องพาพวกเขาไปเดินเล่นด้วย โอ้โห แล้วนี่ลูกของเรา เดินออกมาเองเลยเหรอเนี่ย หนูเพิ่ง1เดือนเองนะ แปลกนะเด็กเมืองเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราขอเสก รถเข็นของเรามาอีกก่อนนะเพราะว่าเรามีลูกแฝดอะเนาะคือจะให้น้องขี่ด้วยกันมันก็ไม่ได้ โอ้โหยากจังเลยเนี่ย มาสิลูกมา ไหน เอาขึ้นมาทำไมเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่แหละ อ่ะ โอเค มาทุกคนเราก็ได้เด็กข้างบ้านมาช่วยเข็นน้องเอ้ยลูกของเรานะทุกคนคือก็แบบเด็กๆน่ารักมากดูสิ <laughs> พวกเขาเป็นพี่น้องกันนะอู้ อย่าทำแรงสิหนูเดี๋ยวน้องตายนะเนี่ย ตามมาตามมา เดี๋ยวพี่ให้ทิป คนละ1 บาทพอ <laughs> โอเค เดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงค่อยกลับนะจ๊ะเด็กๆโอ้โหดูเด็กๆสิ สงสัยจะมีความสุขกันแหละมา ตามมาตามมาเร็วๆจะ5 โมงแล้วต้องไปทำกับข้าวด้วย แล้วก็ต้องไปอาบน้ำกันนะจ๊ะเด็กๆเนี่ย ต้องขอบใจหนูมากเลยนะจ๊ะที่มาช่วยเข็นรถให้น้อง ไม่เป็นไรคะ แต่ว่าพี่สาวจะเอาเงินมาให้ผมประมาณ 1,000 ล้านบาทนะถ้าไม่เอามา ผมจะฆ่าพี่ <laughs> โอเค มาอาบน้ำกันนะจ๊ะเด็กๆได้ค่ะแม่เอา ลูกหาย ฮัลโหล ลูกหายโอ้ my god นายเห็นลูกฉันไหม <laughs> ลูกหาย โอเคทุกคนลูกเราก็กลับมาแล้วอาบตรงนี้ไปเลยทุกคน แม่ซื้อเป็ดมาให้2 ตัวน่ารักไหมน่ารักค่ะ น่ารักก็ดีแล้วงั้นเล่นกันตรงนี้ไปเลย โอเคเล่นกันเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะ งั้นขึ้นมาเลยจ้ะ อ้าว ทำไมไม่ขึ้นมา ทุกคน <laughs> ทำไมลูกเราโตเร็วขนาดนี้ มาเด็กๆเดี๋ยวแม่เปลี่ยนชุดให้ อ้าวเปลี่ยนยากจังวะ แม่อะทำไมเปลี่ยนให้ช้าจัง โอเค ได้แล้วทุกคน งั้นเราก็ จะไปส่งลูกของเราเข้านอนกัน แต่ว่าที่นอนของลูกเราหายไปไหนไม่รู้สงสัยเรา แบบว่าเผลอไปลบเนาะ ก็จะเสกขึ้นมา อยู่ไหนนะ นี่ได้แล้ว เด็กๆเตรียมตัวนอนนะจ๊ะมันค่ำแล้วเด้อ มามามาเด็กๆ แม่คะเร็วๆสิ ได้ จ้าจะเร็วๆเดี๋ยวนี้ละแต่ว่าแต่ ทำไมหนูพูดได้อ่ะ แม่แอบหลอนนะ เด็ก1 เดือนพูดได้อ่ะ ทำไมไม่นอนล่ะลูกดูพี่เขาสินอนแล้วนะเนี่ย โอเคจ้าเด็กๆก็กำลังจะเข้านอนแล้วนะทุกคนดูสิ มีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นแหละคือแบบ ดูความน่ารักของเด็กๆไปก็คือ ฉันก็สงสารเด็กๆที่เขาไม่มีพ่อเพราะฉันท้องกับลม ฉันก็จะขอตัวนอนไปละทุกคนถ้าใครชอบให้ทำคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะถ้าเราพูดแบบติดขัดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย